Do you want to know?
สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลกเขมรลาวไทยก็พี่น้องกันทุกประเทศนั่นแหละค่ะนะคะ วันนี้นะคะนางจะมาพูดข่าวของคุณป้าแตนบอกว่า จริงๆแล้วรู้แล้วล่ะค่ะ รู้ตั้งนานแล้วด้วยว่าใครคือสายลับนะคะ สายลับที่มา แต่คุณป้าอยากให้อยู่ อยากให้อยู่ด้วยกัน อยากให้เห็นว่าลุงกับป้าเป็นยังไงใช้ชีวิตอยู่ยังไง ก็เหมือนอยากให้รู้ว่าต่อให้เป็นสายลับหากเราไม่ผิด ป้าลุงไม่ผิด ป้าลุงบริสุทธิ์ใจยังไง ก็ทำอะไรป้าลุงไม่ได้นั่นเองค่ะ คุณป้าคุณลุงก็เลยอยากให้อยู่นะคะทั้งๆที่รู้แต่คุณป้าคุณลุงก็ไม่ได้ทำอะไรหรือต่อต้านอะไรทั้งนั้น ส่วนเรื่องนะคะนับย้อนหลังคดีน้องชมพู่3วันอันตราย4วันอันตราย คุณป้าคุณลุงบอกว่า มีคนบอกว่านอนไม่หลับไหมตื่นเต้นไหมคุณป้าคุณลุงนะคะ คุณป้าคุณลุงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะคะ เพราะคุณป้าบอกว่าเชื่อมั่นว่าตัวเองกับสามีเนี่ยบริสุทธิ์ เชื่อมั่นว่าความดีจะเอาชนะทุกอย่างได้ เหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงฟ้ามีตานะ ต้องช่วยคนดี คุณป้ากับคุณลุงก็บอกว่าจะสู้ด้วยความดี จะสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ เพราะเชื่อมั่นในความดีของตัวเอง ความบริสุทธิ์ของตัวเองนั่นแหละความหมาย ก็ไปฟังคุณป้าพูดเลยนะคะ ในคลิปนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องลุงพลป้าแตน Family นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องหมวดโอมด้วยนะคะ <laughs> ช่องหมวดโอมนี่ก็ลุงดูแลอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ก็เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องชื่นมื่นกัน คืออาจจะนับได้ว่านะคะ อาจจะนับได้ว่านี่คือครั้งแรกที่มันเกิดขึ้น ในชีวิตของเราซึ่งเป็นชาวบ้านนะคะ ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เอาง่ายๆเลยนะคะ เราทำงานทำมาหากินเนี่ย ถ้าจะไม่เคยนึกถึงว่าวันเกิดเราต้องมีเค้กนะคะ ว่าวันเกิดเราต้องมีเค้กนะ อย่างเมื่อวานนี้ก็คือทุกคนคือครั้งแรกกันหมดเลย ครั้งแรกกันหมดเลยนะคะโดยเฉพาะของป้าตั้งแต่วันแรกที่เขาทำกันให้ช่วงเดือนเมษานะคะนั่นก็คือแบบมันเป็นอะไรที่ทุกคนก็เลยรู้สึกตื้นตันและตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ มากๆเลยนะสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่อ้อม ขอบคุณพี่อ้อมบายมั่งมีนะคะพี่รัชนีบายพี่รัชนีประสันพี่รัชนีนะคะ ที่เป็นผู้บริหารของมอดี้พีทนะคะ ถ้าสั่งสินค้าก็มอดี้พีทบายรัชนีเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้องอ้อแล้วก็หนุ่มวรชัยนะคะ ทุกคนก็รู้สึกแฮปปี้กันเมื่อวานนี้รู้สึก คือนั่นเป็นความทรงจำเลยนะคะเขาเรียกว่าความทรงจำในวันนั้นเลยว่า พิเศษมากๆเลยนะคะ เดือนนี้คนเกิดเยอะ <laughs> คนเกิดเยอะนะคะนะ ก็มีหลายเรื่องที่ มีไม่หลายเรื่องที่ อยากจะ พูด นิดนึง นิดนึงอีกแล้วนะคะนิดนึงใหม่แล้วนะนิดนึงใหม่อีกแล้ว ก็เอา วันนี้พอดีมีเห็นใน จ่าอาร์ตหรือใครอะที่พอดีเข้ามาดูนะเข้ามาดูพาดหัวข้อข่าวอะไรใส่ อะไรนะ สายลับอะไรอะ แล้วก็ดู ในช่องจ่าอาร์ตนะว่ามี คุณธนันนะพูดอยู่ข้างในก็เลยฟังนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะ ก็อยากจะบอกนะคะถ้าเกี่ยวกับสายลับนะเกี่ยวกับจริงๆเรื่องที่เกี่ยวกับว่าสายลับนี่จริงๆมันมา นานแล้วนะคะและพักใหญ่แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ป้าบอกก็คือนะคะ ไม่ใช่ว่าป้าไม่มีคนส่งข่าวอะไรเลยนะคะไม่ใช่ว่าป้ากับลุงนี่ไม่รู้นะคะไม่รู้นะคะ ว่าสายลับเนี่ยเป็นใคร มาจากทางไหนบ้างนะคะมาอาจจะมาหลายทางนะคะอาจจะมาหลายทางนะ อาจจะมีทั้งหมดอยู่4ทางนะคะ อาจจะมีทั้งหมดอยู่4ทาง 4ทางนะคะอาจจะไม่ได้มาแบบกลุ่มเดียวกันนะคะ มาแบบกลุ่มที่มาจากกลุ่ม อาจจะหา หลักฐานอาจจะมาจากกลุ่มที่ อิจฉาอาจจะมาจากกลุ่มที่ คิดไม่ดีกับเรานะ ก็คือ หลายๆอย่าง จริงๆเรารู้นะคะลุงกับป้านี่รู้นะว่าใครเป็นสายลับนะคะ จะมาดีมาร้ายยังไงไม่รู้แต่เรารู้นะคะแต่ว่าทำไมเราถึงไม่พูดอะไรนะ ทำไมถึงไม่พูดอะไร อยากให้เขาอยู่ด้วยตัวเอง นะสายลับ ทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ อยากให้เขาอยู่ดูเลยว่านะคะชีวิตความเป็นอยู่ของลุงกับป้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงแล้วป้ากับลุงเป็นคนยังไงนะคะ ถ้าเขาเป็นสายลับที่ดีจริงๆซื่อสัตย์กับเจ้านายเขาจริงๆนะคะ เขาจะต้องนำความจริงตรงนี้ไปบอกกับเจ้านายเขา เราก็เลยอยู่กันแบบพี่น้องเหมือนเดิมแต่ ให้รู้ไว้เลยว่าลุงกับป้ารู้นะคะไม่ใช่ไม่รู้แต่เราให้โอกาส คนคนนั้นนะคะไม่ใช่คนเดียวนะคะไม่ใช่คนเดียวนะ เราให้โอกาสเขา อยู่ในตัวตนที่เราเป็นอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้ เขาเรียกว่า บางทีอ่ะ เขาอาจจะเข้ามาแบบด้วยความสงสัยคลางแคลงนะคะ เราก็เอาความจริงสู้กับเขาเหมือนกับสู้กับคนข้างนอกอ่ะนะคะเอาความจริงมาสู้กับเขา คือมันก็จะพูดยากอะเนาะ ว่าเขาจะไปบอกกับ คนที่เขาจ้างวานมาหรือว่าให้มาอะไรแบบไหนเราไม่รู้นะเราไม่รู้นะคะ แต่สิ่งที่รู้ก็คือ เรามีตัวตนจริงๆอยู่ตรงนี้ และความจริงก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อยู่ที่เขาจะนำเสนอ ก็ส่วนเรื่อง แล้วก็มีหลายคนบอกหลายคนนะหลายช่องนะ ออกมาบอกเฮ้ยใกล้วันแล้วใกล้วันแล้วนะคดีน้องอันนี้ขอพูดนิดนึงนะคะ ลุงกับป้าคงจะไม่ไหวแล้วคงจะกระวนกระวายคงจะ อะไรบางคนก็บอก3 วัน 4 วันนับถอยหลังอะไรพวกนี้นะคะ อยากจะบอกนะคะ คนที่เขาพาดหัวข้อนี้ตลอดเวลานะหลายๆวันวันนี้เริ่มกันหนูเข้ามา มีสิ่งหนึ่งจะบอกเจ้าหรือบอกช่องที่ เขา พาดหัวข้อเรื่องนี้นะคะพาดหัวข้อเรื่องนี้นะคะว่า โอ้ย สงสัยลุงโต๊ะจนแผ่นสะเทือนนะพี่น้องเลยอันโปด อยากจะบอกนะคะว่า จะเหลืออีกกี่วันนะคะจะเหลืออีกกี่วันก็ตามนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ตามนะคะ สำหรับคนที่ กำลังทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่า บอกความหมายสื่อความหมายไปอย่างงู้นอย่างนี้หลายๆอย่างนะคะหลายๆคนนะคะอยากจะบอกนะคะอยากจะบอกไว้เลยนะคะว่าจะอีกกี่วันหรือจะอะไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ลุงกับป้าทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ เราตั้งหลักสู้ตลอดนะคะสู้กับสิ่งที่เราโดนกระทำและ สู้กับ ทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องบอกว่าอีกกี่วันย้อนหน้าย้อนหลังนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่า เราพร้อมจะสู้กับ สิ่งที่ทุกคนกระทำกับเรานะคะ อันนี้คือ ป้าเห็นเมื่อวานเมื่อวันก่อนแล้วหลายๆคนเขาก็ดูประเด็นแล้วก็ทำประเด็นเรื่องเกี่ยวกับคดีนะคะ ป้าเลยรู้สึกว่า อยากให้เขารู้ ไม่ต้องมาสร้างความหวั่นไหวหรืออะไรก็ตามนะคะให้กับเรา เพราะว่าสิ่งที่เราตั้งหลักอยู่ก็คือ ตั้งหลักสู้ เหมือนที่ป้าบอกทุกครั้งว่า เวลาป้าจะอธิษฐานอะไรนะคะจะทำบุญอะไรก็ตามนะคะสิ่งหนึ่งที่เราขอก็คือ ขอให้ความดีนะคะคุ้มครองเราจากคนที่ไม่ดีและคิดไม่ดีกับเรา นี่คือสิ่งที่ป้าอธิษฐานมาตลอดมาตลอด นะคะมาตลอดก็ขอให้ ช่องต่างๆที่โอ้โหนะกันหนักเมื่อใกล้แล้วอะไรแล้วนะคะ พยายามที่จะสร้างกระแสสร้างความ ปั่นป่วนนะคะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องเป็นห่วงเรามากนะคะ เพราะว่าเราสู้ตลอด และจะสู้ต่อไปด้วยนะคะจนกว่าจะ หาความบริสุทธิ์คืนมาให้เราจาก ใครก็ตามที่สร้างขึ้นมาสร้างให้เราสกปรกขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝากถึงนะคะ พี่ใหญ่หน่อยพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่อ๋อหน่อยนะพี่ใหญ่อ๋อ นะคะก็ให้ทำตามหน้าที่นะคะพี่อ๋อให้ทำตามกฎที่เขาตั้งไว้นะคะเป็นเรื่องที่ดีค่ะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดี ก็14วันค่ะป้าเคยมาแล้วนะป้าเคยมาแล้ว แต่ก่อนนู้นนะที่ป้าไปโคราชกลับมาป้าก็กักตัวอยู่บ้าน14วันกับลูกนะคะ เพราะป้าไม่ได้ไปไหนนะตอนนั้นนะ ไปงานนะคะไปงานขาวดำนะคะกลับมานะคะก็ได้กักตัวนะคะ14วันเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะนะก็แต่ว่าจะมีเรื่องติงพี่อ๋ออยู่เรื่องนึงนะ จะมีเรื่องติงนะลุงติงใหญ่มากนะพี่อ๋อ ลุงติงใหญ่มาก พี่อ๋อน่าจะรู้อยู่นะตรงนี้นะ เดี๋ยวจะฝากบ่าวนุไปบอกแล้วกันจะไม่พูดในตอนนี้นะ แต่จะฝากบ่าวนุไปบอกนะคะนะ แหมนะคะกลัวไม่ใช่อะไร กลัวจะไม่ได้มาบ้านลุงจริงๆเหมือนหัวข้อนะจะบอกให้นะ <laughs> อันนี้จะให้บ่าวนุไปติงแล้วนะ ไปติงแล้วนั่นแต่ว่าน่าจะรู้ตัวนะถ้ารู้ตัวก็ ติ้งตั้งกิ้งกั้งโทรมาหาบ้านเพราะว่าไปหาไม่ได้นะคะสตริงอ่ะต้องฮัลโหลฮัลโหลนะคะนะต้องเสียงตามสายนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากนะคะกดไลค์กด แชร์กดติดตามนะคะช่องลุงพลป้าแตน Family นะคะ สั่งสินค้านะคะ สั่งสินค้า @ป้าแตน89 @ป้าแตน89นะคะเบอร์โทร 0927947526 ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
สำหรับคลิปนี้ฟังคุณป้าพูดชัดเจนมากเลยนะคะก็มีแซวพี่อ๋อด้วยแหละก็ความดีจะเอาชนะทุกอย่างได้คุณป้าก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคนดีสำหรับนางก็ยังเชื่อมั่นเสมอว่าความดีจะเอาชนะทุกอย่างได้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุ้มครองคนดีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางนะคะฝากแชร์คลิปให้นางด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสนับสนุนสินค้าก็สั่งคุณป้าแตนตามที่ให้เบอร์ไว้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ